สวัสดีค่ะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวเด็ดวิดปะทะภาคประชาชนบุกปักหลักหน้า UN เแสดงพลังต้านกฎหมายควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนจีนายกและคอรมยกเลิกวิดวุ่นประทะตำรวจ เมื่อเวลา6 3นาฬิกา30นาทีวันที่23พฤษภาคม2,565ที่บริเวณเกาะกลางถนนราชดำเนินอนอกหน้าองค์การสหประชาชาติหรือ UN เเครือข่ายคัดค้านร่างกฎหมายควบคุมภาคประชาชนซึ่งเป็นการรวมตัวกันของเครือข่ายองค์กรภาคประชาสังคมต่างๆนำโดยนางสุนทรีหัดถีเส้นกิ่ง นางสาวจีรนุชเปรมชัยพรจากเครือข่ายรณรงค์รัฐธรรมนูญนางสาวสุภาพรมาลัยลอยมูล,ลนิธินิติธรรมสิ่งแวดล้อมหรือเอ็นลอนางนุชชนะแท่นทองเครือข่ายสลัมสี่ภาคนายเลิศศักดิ์คำคงศักดิ์นักปกป้องสิทธิมนุษยชนหัวหน้าพักสามัญชนนายสมบูรณ์คำแหงกอปอ,อพอชอภาคใต้ และกลุ่มจัณรักถิ่นจำนวน100คนเพื่อคัดค้านพรบการดำเนินกิจกรรมขององค์กรไม่สแสวงหาผลกำไรและกฎหมายทุกฉบับที่เกี่ยวข้องกับการควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนซึ่งเป็นกฎหมายที่จำกัดควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนในการแสดงออกซึ่งความคิดเห็นสิทธิและเสรีภาพต่างๆ กรณีร่างพรบรควบคุมการรวมกลุ่มประชาชนของรัฐบาลที่เสร็จสิ้นกระบวนการรับฟังความคิดเห็นไปเมื่อวันที่30เมษายนที่ผ่านมาและอยู่ระหว่างการประมวลและรวบรวมความคิดเห็นทั้งหมดโดยกระทรวงพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์หรือพอมอเพื่อนําเสนอให้คอรมอพิจารณานําเข้ารัฐสภาเพื่อเตรียมประกาศใช้เป็นกฎหมายในลําดับต่อไป ขบวนต่อต้านร่างกฎหมายทำลายการรวมกลุ่มของประชาชนที่ประกอบด้วยประชาชนจากหลากหลายภาคส่วนได้รวมตัวกันเพื่อขัดขานร่างกฎหมายฉบับนี้และกฎหมายที่เกี่ยวข้องทุกฉบับเหตุเพราะกฎหมายมุ่งเป้าควบคุมประชาชนที่รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมและองค์กรที่ไม่แสวงผลกำไรซึ่งมีขอบเขตกว้างขวางอาจตีความได้ครอบคลุมทุกกลุ่มทุกองค์กรที่ไม่ใช่หน่วยงานรัฐ นอกจากนี้ในร่างกฎหมายฉบับนี้ยังให้อำนาจรัฐสามารถเข้าแทรกแซงกิจกรรมต่างๆโดยการตรวจสอบบัญชีแหล่งทุนแหล่งที่มาของรายได้การใช้จ่ายขององค์กรและอื่นๆที่น่าเป็นห่วงคือการใช้อำนาจแก่ปหลัดกระทรวงพมในฐานะนายทะเบียนมีอำนาจระงับการจัดกิจกรรมของประชาชนได้โดยไม่ต้องผ่านกระบวนการศาล ยิ่งในประเด็นการบริหารเงินทุนพรบนี้ให้อำนาจประหลัดพอมอรวบเอาเงินทุนเพื่อสนับสนุนการดำเนินกิจกรรมของประชาชนมาไว้กับตัวและมีอำนาจอนุมัติหรือไม่อนุมัติได้ตามความเห็นโดยเงินส่วนนี้ไม่ต้องนำส่งคลังเป็นงบประมาณแผ่นดินใดๆทั้งสิน้น หากพรบฉบับนี้และกฎหมายที่เกี่ยวข้องกับการรวมกลุ่มทุกฉบับผ่านออกมาการรวมตัวของประชาชนจะยากลำบากเต็มไปด้วยข้อห้ามที่คลุมเครือเช่น การอ้างศิลธรรมอันดีของสังคมความสงบเรียบร้อยของสาธารณะเป็นเหตุในการระงับกิจกรรมเป็นต้นจึงขอเรียกร้องต่อนายกรัฐมนตรีและคอรมอให้ยกเลิกมติคอรมอที่ให้ความเห็นชอบในหลักการต่อรองพอรบอ,องค์กรไม่สแสวงหากำไรและกฎหมายควบคุมการรวมกลุ่มของประชาชนทุกฉบับทันที เวลา7.23นาิกา23นาทีนายเลอศักด์คำคงศักด์แกนนำกล่าวปราศัยถึงกรณีข้อเรียกร้องและเหตุผลที่มาทำกิจกรรมในครั้งนี้จากนั้นได้ก,กล่าวให้มวลชนขยับพื้นที่ชุมนุมไปถึงป้อมจราจรสอหนออนางเลิงแยกมัคควาันเพื่อรองรับมวลชนที่จะเข้ามาร่วมกิจกรรมเพิ่มเติม ต่อมาเวลา9นาฬิกาเกิดเหตุชุลมุนขึ้นโดยกลุ่มผู้ชุมนุมได้ใช้รถเครื่องขยายเสียงและกำลังมวลชนผลักดันกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจเพื่อมาตั้งแนวแล้วตั้งหมู่บ้านเพื่อปักหลักพักค้างคืนทำให้เกิดการชุลมุนกันเล็กน้อยประมาณ10นาทีก่อนเจ้าหน้าที่ตำรวจจะเลื่อนถอยมาอยู่ที่หน้าประตูทางเข้า UN ขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากข่าวสด อย่าลืมกดติดตามพร้อมทั้งกดรูปกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนเรื่องใหม่ๆจะได้ไม่พลาดรายการเรื่องเล่าข่าวเด็ดขอบคุณที่รับชมแล้วเจอกันใหม่ค่ะ